กิจกรรมที่ส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยซึ่งสอดคล้องตามหลักการสามประการได้แก่ด้านคารวธรรม เช่น กิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้า ซึ่งสภานักเรียนเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมเองทั้งหมด
เสียงเจื้อยแจ้วเหล่านี้ถูกเปล่งออกมาด้วยความมั่นใจ ไม่มีอาการเคอะเขินให้เห็น การพูดนำเสนอของนักเรียนเหล่านี้ตรึงความสนใจของผู้คนที่ได้รับชม น้ำเสียงที่เต็มไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น ถูกใช้ออกมาอย่างเต็มที่และมีชีวิตชีวา ครูภาณุวัฒน์ วรพิทย์เบญจา ครูผู้ฝึกสอนกิจกรรมสภานักเรียน จนได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับประเทศ และรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง OBEC Award กิจกรรมนักเรียนระดับประเทศ 2 ปีซ้อน ได้เล่าให้ฟังว่า คุณครูฝึกฝนนักเรียนตั้งแต่การใช้น้ำเสียงและการออกเสียง ท่วงท่าในการพูด การแสดงออกทางสีหน้าและแววตา จากเด็กที่ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก ปัจจุบันได้กลายเป็นเด็กพูดจาฉะฉาน กล้าแสดงออก และเต็มไปด้วยความมั่นใจ
คือจุดเริ่มต้นมันเป็นแบบนี้ครับ นักเรียนเหล่านี้เขาเป็นคณะกรรมการสภานักเรียน ทีนี้เนี่ยปัญหาที่พบเจอในที่ประชุมสภาประจำสัปดาห์ก็คือว่านักเรียนเงียบไม่กล้าพูดแสดงความคิดเห็นของตนเอง
ใหม่ๆนะครับ ก็จะเป็นการประชุมที่เงียบมากเลยครับ
ก่อนนี่เป็นคนที่พูดไม่ชัดมากแล้วก็พูดเร็ว
ครูภาณุวัฒน์จึงได้เริ่มต้นด้วยการให้นักเรียนฝึกพูดแสดงความคิดเห็นในที่ประชุม ฝึกจับใจความสำคัญจากการฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และฝึกการอธิบายความคิดเห็นของตนเองในที่ประชุม
ตอนที่หนูทำงานสภานักเรียนร่วมกับคุณครูนะคะ คุณครูจะมีการลองผิดลองถูกในการทำงานต่างๆ ถึงแม้ว่ามันจะเสียเวลาคุณครูเคยบอกว่าถึงมันจะเสียเวลาแต่เราก็ต้องทำงานนั้นออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ทำให้ผมสามารถ พูดได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ มีทักษะในการพูดต่างๆ สามารถให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายครับ
1. มีทักษะในการพูดและก็แสดงออกมากขึ้นค่ะ 2. กล้าคิดกล้าทำนะคะ 3. มีหลักและก็มีเหตุผลในการตัดสินใจเสมอค่ะ
คุณครูก็เคยบอกว่าสิ่งไหนที่เราได้ทำดีอยู่แล้ว ให้เรารักษาสิ่งที่เราทำดีต่อไป สิ่งที่เรายังทำไม่ดีขึ้นเราก็พัฒนาขึ้นต่อไปค่ะ
เสียงเรไรจากทุ่งหญ้าเล็กๆ ที่วันนั้นขาดความกล้าและขาดพลัง วันนี้พวกเขาได้ก้าวขึ้นมาเก่งกล้าบนเวทีน้อยใหญ่มากมาย ท่ามกลางความภาคภูมิใจของพ่อแม่ผู้ปกครอง และเพื่อนๆของพวกเขาในโรงเรียน วันนี้โรงเรียนแจ้คอนวิทยายังมีครูผู้หนึ่งคอยทำหน้าที่ของตนเองอย่างต่อเนื่อง คอยเฝ้ามองการเติบโตของลูกศิษย์อย่างมีความสุข